ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิธีการสมัครสอบโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี ผ่านช่องทางออนไลน์ในโทรศัพท์นะครับ
ขั้นตอนแรกเข้าสู่เว็บโรงเรียน หรือเว็บรับสมัครโดยตรง สอง กรอกข้อมูลสมัคร สาม กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักให้ถูกต้อง สี่ แนบเอกสาร
วิธีการสมัครขั้นแรกนะครับ ให้เรากดเข้ามาที่เมนู แล้วกดที่สมัครเรียน มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ ให้เรากรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องนะครับ ถ้าช่องไหนที่มีดอกจันสีแดง แปลว่าเราต้องกรอกนะครับ อันไหนที่มีสามเหลี่ยมเล็กๆ อยู่ด้านท้ายนะครับ หมายถึงว่าให้เราเลือกเป็น choice นะครับ ส่วนของที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ ช่องจังหวัดอำเภอและตำบล ให้เรากรอกตามลำดับนะครับ ให้เรากรอกจากจังหวัดลงมาอำเภอ และลงมาตำบลตามลำดับ ถ้าไม่กรอกตามลำดับ มันจะไม่สามารถกรอกอันต่อไปได้นะครับ ถ้าที่อยู่ปัจจุบันตรงกับตามที่อยู่ทะเบียนบ้าน ให้เรากดติ๊กเลยนะครับ มันก็จะขึ้นให้อัตโนมัติ แค่เราต้องกรอกชื่อหมู่บ้านกับชื่อบ้านต่อไปนั่นเองนะครับ ในส่วนของระบุที่ตั้งบ้านนะครับ มันจะเป็น Google Map ขึ้นมา ให้เราเลื่อนหาบ้านของเรา แล้วมันก็จะขึ้นพิกัดมาตามนี้นะครับ เมื่อกรอกครบทุกช่องแล้วนะครับ ให้เรากดบันทึก ถ้าเราไม่แน่ใจให้เรากดไปแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าเรามั่นใจแล้วกดตกลงเลยครับ นี่ครับ มันก็จะบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เป็นวิธีการแนบเอกสารต่างๆนะครับ ให้เรากดเข้ามาที่เมนูแก้ไขพิมพ์ใบสมัคร แล้วเราจะเห็นกล่องข้อความแก้ไขข้อมูลอัปโหลดเอกสารนะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ กด Choose File ครับ แล้วก็เลือกรูปเอกสารที่อยู่ในเครื่องเรานะครับ สมมุติว่าเราใส่เอกสารทุกอย่างแล้วนะครับ ให้เรากดบันทึกกดตกลงนะขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการตรวจสอบสถานะการสมัครนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ตรวจสอบสถานะการสมัคร มันก็จะขึ้นหน้าต่างการตรวจสอบสถานะนะครับ ก็จะเป็นรอการตรวจ ทั้งนี้จะใช้เวลาการตรวจสอบไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ด้านเอกสารประกอบการสมัครมีทั้งหมด สาม เบอร์ ด้านระบบการรับสมัครออนไลน์ ไลน์ แอดมิสคูติดตามข่าวสาร ประชาสัมพันธ์โรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน ดับเบิลยู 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 เอ็น เว็บไซต์โรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท HWN ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เพจประชาสัมพันธ์ หอวังนนท์ เพจโสตทัศนศึกษา นวมินทราชินูทิศ หอวังนนทบุรี ครอบครัวหอวังนนท์ ไลน์ แอท HWN Family ในวันสอบอย่าลืมนำเอาบัตรประชาชน และบัตรประจำตัวเข้าสอบมาด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีการแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ